เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวสงครามสนามอารมณ์ระหว่างผู้โดยสารและพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินกันเลยล่ะครับคุณผู้ชมฮะ หลังจากที่เบนซ์อาปาเช่ครับออกมาโพสต์เล่าเหตุการณ์ระทึกบนเครื่องบิน หลังจากที่มีกลุ่มชาวไทยวีนใส่แอร์โฮสเตสเนื่องจากไม่ช่วยยกกระเป๋าจนถูกเชิญลงจากเครื่อง โดยระบุว่าวันนี้ผมบินกลับจากเวียดนาม flight วี แซด เก้าแปดหนึ่ง จากเมืองฟูก๊วกถึงสุวรรณภูมิ จากเครื่องออก สิบสองนาฬิกาต้อง delay ไปออก สิบสี่นาฬิกาเนื่องจากเกิดเหตุการณ์มีการเชิญคนไทยออกจากเครื่อง และออกทั้งหมด สิบหก คน โดยเบนซ์อาปาเช่ออกมาเล่าให้ฟังว่า จริงๆ ผมไม่อยากจะยุ่งเรื่องนี้เลยนะ แต่มันมีเรื่องที่ผมต้องออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้ เพราะผมอยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนจบ ผมนั่งที่นั่งแถวสอง เอ บี ซี ผมเข้ามานั่งก่อน จากนั้นก็มีคนไทยกลุ่มใหญ่ตามเข้ามา เสียงโวกเวกโวยวายคุยกันเฮฮาไม่ซีเรียสนะ แต่มันเรียกสายตาให้มองเฉยๆคนไทยกลุ่มนี้นั่งหลังผมไป สองถึงสาม แถว ซึ่งปัญหาเริ่มจากจุดเล็กๆ คือน้องผู้หญิงในกลุ่ม ให้แอร์ช่วยยกกระเป๋า แล้วแอร์พูดทำนองว่าต้องยกเองนะคะ ประมาณนี้ อันนี้ไม่ค่อยเข้าใจนะ เพราะในกลุ่มผู้ชายประมาณ สิบ กว่าคนได้ แต่ปัญหามาและ เพราะเสียงข้างหลังคือไม่พอใจและมีการโวยวายกันในกลุ่มดังๆ ให้แอร์ได้ยิน เอาแบบเป๊ะๆเลยนะ เพราะผมตั้งใจฟัง เฮียเอ้ย แอร์คิดแต่จะเดินขายของเหรอวะ แม่งให้ช่วยยกแค่นี้แม่งบอกให้ตรูไปโหลดดิ ถ้ายกไม่ไหว เดี๋ยวตรูถ่ายลง story เลย flight ไรวะ ด่าแม่งเลย อย่าให้มาขึ้นสายการบินเฮียนี่อีก ผมค่อนข้างรู้ละว่ามาคุแน่ เพราะตรงนั้นคนกลุ่มใหญ่ ทีนี้แอร์สามคนกับสจวตหนึ่งคนเดินมาคุยกันด้านหน้าว่าจะเอายังไงดี เครื่องก็ไม่ออกสักทีสักพักเดียวงวงช้างที่เชื่อมต่อกับ gate ก็ขยับกลับเข้ามาที่ประตูเครื่อง จากตอนแรกที่ปิดประตูเครื่องแล้วนะ พองวงช้างไหลเข้ามา ผมรู้เลยว่าคงมีการเชิญลงแล้วล่ะ แล้วก็ใช่จริงๆ มีเจ้าหน้าที่ภาคพื้นจากเวียดนามและรปภขึ้นมาบนเครื่อง กลุ่มลูกเรือทั้งสี่คนก็เดินไปชูกระดาษคำเตือน ขอเชิญคนแถวนั้นลงจากเครื่องบิน ไม่ได้เชิญลงหมดนะ เชิญแค่ชุดที่โวยวาย แต่ก็เข้าใจที่เขามากันทั้งชุด สิบหก คน เขาก็จะลงหมดเลย ทีนี้ไอตอนจะลงนี่สิ ของขึ้นกันแล้ว ผมพูดแบบเป็นกลางนะ กลุ่มเขาไม่ได้โวยวายทุกคนนะ มีแค่ สามถึงสี่ คน แต่ที่เหลือมีสติดี พูดจาดี ผมไม่รู้ว่า สามถึงสี่ คนนั้น เขาดื่มหรือทำอะไรมา แต่เขาดูหลุดๆมากเลย ทีนี้มีการเถียงกันว่าแค่ช่วยยกกระเป๋ามันเป็นอะไรนักหนานะสายการบินอื่นเขาก็ช่วยกันหมด ตรูบินมาแล้วทุกสายการบิน ตรงนี้ผมขอพูดส่วนตัวนะ ผมว่าผมก็เดินทางมาไม่น้อย อยากให้เข้าใจกันใหม่ว่าแอร์โฮสเตสไม่ได้มีหน้าที่ยกกระเป๋านะครับ ถ้าไปเจอ flight ไหนยกให้ นั่นไม่ใช่หน้าที่ครับ แต่นั่นคือน้ำใจ ผม confirm ว่าไม่ว่าสายการบินในประเทศหรือทั่วโลก แอร์ไม่ได้มีหน้าที่ยกกระเป๋าครับ สิ่งที่ผมยอมโพสต์นี้คือ ก่อนลงจากเครื่องมีการข่มขู่จากผู้ชายในแก๊งว่า เอาชื่อมรึงสี่คนมานี่สิ เดี๋ยวมรึงสี่คน เจอตรูแน่ พวกมรึง ไม่รู้หรอกว่าตรูทำอะไร แต่เดี๋ยวมรึงเจอตรูแน่ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าพี่ทำอะไร พี่คงจะรุ่นใหญ่แน่นอน ผมโพสต์มานี่พวกพี่ๆก็คงจะแค้นผม แต่ผมเห็นน้องๆแอร์กับสจวตโดนพี่รุมข่มขู่ด่าเป็นครึ่งชั่วโมง แล้วเขาไม่มีทางตอบโต้เลย ผมต้องออกมาพูดจริงๆว่าวันนี้ลูกเรือคุมอารมณ์และแก้ปัญหาได้ดีมากๆ ถ้าผมไม่ออกมาเล่าแล้วน้องๆเขาโดน complain หรือโดนลงโทษทางหน้าที่การงานผมคงรู้สึกใจหมามาก ที่มาโพสต์ช้าไม่ใช่อะไรนะ ก็เพราะพวกพี่นี่แหละครับ จากถึงไทยบ่ายโมง นี่ป่านนี้สองทุ่มครึ่งเพิ่งถึงบ้าน คำไหนผมผิดเกินเลยไปซัดผมกลับได้เลยนะ ขณะที่ในโลกโซเชียลนั้นนะฮะก็วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นเลยคุณผู้ชม แล้วก็ติดแฮชแท็ก แอร์มีไว้ทำไม ซึ่งชาวเน็ตนะฮะก็ไปขุด Facebook ของผู้โดยสารกลุ่มนี้นะฮะที่โพสต์ข้อความตำหนิการบริการของสายการบินต่างๆนานานะฮะขณะที่สาวคนดังกล่าวเนี่ยก็ได้ลบโพสต์ออกไปจาก Facebook แล้วนะครับพร้อมปิดกั้นการมองเห็นโพสต์จากสาธารณะจนเหลือแค่เพียงภาพหน้าปกนะฮะซึ่งต่อมาครับ Twitter Red School ฮะได้ออกมาเผยให้เห็นถึงโพสต์ของผู้หญิงต้นเรื่องคนดังกล่าวนี่แหละคุณผู้ชม ซึ่งเธอเนี่ยออกมาบ่นฮะว่าสายการบินจุดๆๆแย่มากกระเป๋าหนักแค่เจ็ดกิโล ผู้หญิงตัวเล็กหนักสี่สิบสามกิโล ยกกระเป๋าไม่ไหวขอให้ช่วยยกหน่อย แต่แอร์ดันบอกให้ยกเอง และบอกว่าถ้ายกไม่ไหวทำไมไม่โหลด เพราะเป็นกฎตนจึงอยากรู้ว่าแอร์โฮสเตสมีไว้ทำไม แค่เดินขายของขายข้าวอย่างเดียว ไม่ต้องบริการอย่างอื่นเลยใช่ไหม ทั้งนี้ฮะมีรายงานว่าหญิงสาวคนดังกล่าวเนี่ยนะครับเป็นคนดังเป็นเน็ตไอดอลสาว มีอาชีพเป็นพรีตี้และก็ไลฟ์ขายของที่มียอดผู้ติดตามเนี่ยเกือบ หกแสนกันเลยทีเดียว โดยพบว่าหลังโพสต์ตำหนิสายการบินจนเกิดดราม่าหนักแล้วเนี่ยนะฮะเจ้าตัวก็ได้โพสต์ชี้แจงในคอมเมนต์ด้วยนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะมาชี้แจงอีกทีนะคะที่โพสต์ไปเพราะขอให้สจวตช่วยยกกระเป๋าหน่อย แล้วเขาพูดมาว่าต้องยกเองอันนี้เข้าใจค่ะรู้เรื่องกฎแล้วกำลังจะยกแต่ยกขึ้นแบบทุลักทุเลแล้วเพื่อนก็เลยบ่นว่าทำไมถึงไม่มีน้ำใจในการบริการเลยสักพักก็มีแอร์ผู้หญิงอีกคนเดินมาพูดใส่ว่าหนักแล้วทำไมไม่โหลดคะซึ่งก็ใช้น้ำเสียงที่แย่มากๆจริงๆค่ะซึ่งคนที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อาจจะเข้าใจว่าดิฉันไม่รู้เรื่องกฎการขึ้นเครื่องบินที่ต้องยกกระเป๋าเองอันนี้เข้าใจอยู่ค่ะแต่ที่โพสต์ไปเมื่อกี้เพราะรู้สึกแย่กับน้ำเสียงของแอร์จริงๆห ล่าสุดคุณผู้ชมฮะเน็ตไอดอลสาวคนดังกล่าวก็ได้ออกมาชี้แจงในมุมของเธอแบบละเอียดยิบเลยนะฮะระบุว่าจากเหตุการณ์ที่โพสต์ไปก่อนหน้านี้ก่อนอื่นต้องขอโทษด้วยนะคะที่โพสต์ไปโดยขาดสติและไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีก่อนส่วนตัวก็ทราบกฎของสายการบินอยู่แล้วค่ะแต่วันที่เกิดเหตุเดินมาแล้วมีแอร์ผู้ชายเดินตามมาแล้วกำลังจะยกและก็มีเพื่อนเดินตามมาต่อจากแอร์ผู้ชายคนนั้นพอเราหันไปเจอแอร์ผู้ชายก็เลยถามว่าช่วยยกได้ไหมคะแต่แอร์ผู้ชายพูดว่ามันเป็นกฎยกไม่ได้ก็เข้าใจแอร์ผู้ชายก็หลบให้เพราะเห็นเพื่อนกำลังจะมาช่วยยกสุดท้ายแล้วเพื่อนก็ยกให้ แต่อยู่ดีๆก็มีแอร์ผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาแล้วบอกว่าถ้ารู้ว่ากระเป๋าหนักทำไมไม่โหลดล่ะคะซึ่งใช้น้ำเสียงรู้สึกเหมือนเหน็บแนมในส่วนของการที่พูดคุยกับเพื่อนถึงการบริการการช่วยเหลือของพนักงานเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงค่ะบ่นกันในหมู่เพื่อนอาจจะใช้คำหยาบคายแต่เป็นการคุยกันในกลุ่มเพื่อนเท่านั้นไม่ได้เรียกแอร์มาว่าและไม่ได้คุยกับแอร์สักคำเลยจุดนี้จึงทำให้ตนและเพื่อนๆเกิดความไม่พอใจทุกคนเข้าใจค่ะว่ามันเป็นกฎของทางสายการบินแต่คุณสามารถเลือกใช้คำพูดที่สุภาพและไม่เหน็บแนมก็ได้เพราะยังไงก็คือคนไทยด้วยกันและนิสัยคนไทยส่วนใหญ่ก็ควรจะมีน้ำใจต่อกันและก่อนเครื่องออกแอร์โฮสเตสก็ได้เชิญเพื่อนของตนลงจากเครื่องซึ่งเชิญลงแค่หนึ่งคนแต่เพื่อนที่เหลือขอลงด้วยเพราะรู้สึกว่าไม่โอเคเช่นกันแต่จริงๆแล้วต้องควรมีการมาเตือนสักครั้งหนึ่งเพราะข้อหาที่โดนเชิญลงจากเครื่องเพราะเกิดความคุกคาม เหตุการณ์นี้ตนยอมรับว่าผิดที่โพสต์ไปโดยไม่คิดและไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีก่อนตรงนี้ต้องขอโทษจากใจค่ะส่วนตัวเคารพกฎและกติกาของทุกๆสถานที่นะคะแต่อยากจะฝากถึงแอร์โฮสเตสท่านนั้นตามกฎของสายการบินคุณไม่สามารถช่วยเหลือในสิ่งที่ผู้โดยสารร้องขอได้แต่ก็ควรมีน้ำใจต่อผู้โดยสารที่ใช้บริการกับสายการบินของคุณและเรื่องที่คนต่อว่าว่าทำไมลากกระเป๋าแต่ยกไม่ได้การลากคือการลากกระเป๋าแต่การยกมันต่างกันไหมคะตนสูงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบหกเองนะคะปกติเนี่ยตนก็มีเพื่อนไปหลายคนก็ให้เพื่อนยกให้ตลอดส่วนเรื่องไม่โหลดกระเป๋าเพราะมันแค่ประมาณเจ็ดกิโลแต่ที่ขอร้องให้แอร์ช่วยยกเพราะหันไปเจอแอร์พอดีซึ่งแอร์ผู้ชายคั่นกลางตนและเพื่อนอยู่ส่วนเรื่องที่พี่ผู้ชายพูดว่าเดี๋ยวเจอตรูแล้วขอชื่อพนักงานทั้งสี่คนเพราะว่าเขาจะกลับไป complain ที่สายการบิน เอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็ไม่รู้จะจบยังไงเหมือนกันคุณผู้ชมฮะคงต้องรอดูกันต่อไปครับว่าหญิงสาวรายนี้จะออกมาชี้แจงอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่และทางแอร์โฮสเตสจะออกมาเล่าเรื่องราวในฝั่งตนเพิ่มหรือเปล่าต้องรอติดตามกันต่อไปฮะ TOP DARA ไม่พลาดนำมาอัปเดตให้ฟังกันอย่างแน่นอนครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ